หน้าบ้านพี่พี่จอดรถได้ไหม
ก็หน้าบ้านพี่ พี่ก็จอดได้ แต่หน้าบ้านพี่เป็นแบบไหน
เป็นอาคารพาณิชย์
ปกติเขามีที่จอดให้ไหม อันนี้หนูต้องถามก่อน
ไม่อาคารพาณิชย์มันก็มันก็จอดหน้าบ้านตัวเอง
ถ้าพี่จอดในล็อกของหน้าบ้านพี่อ่ะ
อืม
พี่จอดได้ แต่ถ้าพี่จะไปจอดแบบ อ่ะอาจจะมีการเอียงไปนิดนึง
อืม
อ่ะไปหน้าบ้านคนอื่นเนี่ยไม่ได้ คือจริงๆแล้วการจอดรถขวางหน้าบ้านคนอื่นนะคะมันผิดกฎหมายอยู่แล้ว มันเป็นการก่อความเดือดร้อนรำคาญ
อือฮึ
หรือว่าถ้าไม่ใช่หน้าบ้านคนอื่นอ่ะจอดบนเส้นทางจราจรก็ได้
อืมอ่ะแล้วที่เขาเอากรวยเอาเก้าอี้เอายางมาตั้งหน้าบ้านหน้าร้านอ่ะ
จริงๆหน้าร้านเนี่ยสำหรับหนูที่ที่เคยเห็นนะหน้าร้านเนี่ยคือเขากันไว้สำหรับลูกค้า
อืม อ่า
ที่จะเข้ามาใช้บริการในร้านเขา
อือฮึ
ซึ่งเขาก็มีสิทธิ์ทำได้ หน้าบ้านเขาก็เช่นกัน ถ้ามันเป็นการที่จอดหน้าบ้านของเขาแล้วมันคือทางออกของบ้านเขาเลยอ่ะ
อืม
เขาก็มีสิทธิ์ที่จะกั้นไว้เพราะว่าตรงนี้เขาต้องออก แต่ในแง่ของถ้าเราเป็นคนที่เป็นเจ้าของบ้านเจ้าของสถานที่นั้นแล้วโดนรถมาขวาง
อืม
อย่างแรกเลยอาจจะต้องให้พยายามติดต่อเจ้าของรถก่อน มองหาเขาอยู่แถวนี้หรือเปล่า
อืม อืม
เผลอๆเขาอาจจะจอดแป๊บหนึ่ง
ถ้าเวลาพี่แบบไปจอดรถตามสถานที่แปลกๆที่เราไม่ค่อยได้ไปเราไปจอดกินก๋วยเตี๋ยวในซอยอะไรเงี้ยพี่จะมีกระดาษแผ่นหนึ่งไว้เขียนเบอร์โทร
อืมอืมอืม
แล้วก็เหน็บไว้หน้ารถมันเป็นวิธีหนึ่งแหละที่ทำให้เจ้าของบ้านหรือว่าคนที่อยู่บริเวณนั้นน่ะเขารู้ว่ารถคันนี้ติดต่อได้
อืม
อ่าเราเขียนเบอร์ไว้หรือว่าเราแจ้งคนแถวนั้นไว้ก็ได้เออแบบบางทีแบบมันเป็นหน้าร้านหรือว่ามันเป็นที่ทำงานของใครอย่างเงี้ยบางทีเขามีรปภหรือว่ามีเจ้าหน้าที่ใครก็ตามที่อยู่แถวนั้นนะเราอาจจะถามเขาก่อนว่าเฮ้ยพี่ตรงเนี้ยจอดได้ไหมขอแวะกินก๋วยเตี๋ยวขอแวะทำธุระแป๊บหนึ่งเขาก็จะได้รู้ว่าโอเคใครคือเจ้าของรถถ้าเขาจะต้องใช้พื้นที่ตรงนั้นเขาจะต้องติดต่อใคร
อืม แต่ถ้าหาไม่เจออ่ะถ้าเราอยู่เป็นหมู่บ้านเราอาจจะไปแจ้งนิติ สิ่งหนึ่งที่แบบถ้าสมมติว่าทำไงก็หาเจ้าของรถไม่เจออย่างนี้ดีกว่า
อืม
อยากให้หลีกเลี่ยงการทำลายทรัพย์สินทะเลาะวิวาท
อืม
อ่ะเราเปลี่ยนมาเป็นการอ่ะเดี๋ยวนี้ทุกคนมีสมาร์ทโฟน เปลี่ยนการถ่ายภาพ
อืม
แล้วค่อยเอาไปแจ้งความทีหลังดีกว่า
เรามองว่ามันเป็นการแสดงความรับผิดชอบกับทรัพย์สินตัวเองและพื้นที่ที่เราไปมันอาจจะไปละเมิดสิทธิ์คนอื่นโดยที่เราไม่รู้ตัวเพียงแต่ว่าเราแสดงตัวแสดงความรับผิดชอบไปก่อนถ้าเราคุยกันก่อนเราบอกเขาก่อนแจ้งเจ้าของสถานที่ก่อนมันก็เออลดการกระทบกระทั่งกันไปตั้งแต่
อืม ใช่ ให้เกียรติซึ่งกันและกัน
อยากให้คนอื่นให้เกียรติก็ให้เกียรติเขาก่อนแค่นั้นเลยง่ายๆกูขวางใคร
ขยับรถหน่อยพี่
จะแม๊ส